ไม่ได้แล้วมึงจะใส่ต่อไปยังไงโค้กมึงถามอะไรมึงคิดด้วย ถ้ามึงใส่วันนี้พี่สโนว์ด้วยนะยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าสมมติมึงใส่อันนี้เสร็จแล้วมึงใส่ครั้งเดียวเลยเหรอ ซื้อมา300กว่าบาทใส่หนึ่งครั้งนอบ้านรวยพ่อเป็นเศรษฐี พ่อผลิตแบงค์พันออกมาให้ใช้ อะไรนะใส่ทีเดียวอันนี้ก็จะเกินไป ทำไมตื่นกันเช้าจังวันนี้ โอ้ยเจ็บคอ ตอนแรกอะแค่เจ็บคอนะแล้วทีนี้เนยไปบีบแบบไปทำคอเหมือนจะอ้วกอะ ปวดเลย เป็นไหมเวลาจะอ้วกจะอ้วกแล้วมันจะปวดตรงเนี้ยน่ะ เป็นคนสวยมักตื่นเช้า เป็นแรงงง อันนั้นก็เกินไปโคก มารอเนย เดี๋ยวรอเนยมีตังค์ก่อนนะเนยจะไปปลูกผมละ ให้ผมหนาเท่าบ้านเลยเนยเนี่ยนี่ชอบผมหนาๆ มัดทีนี่จะเอาให้ล่านพื้นเลย อะไรนะEU ไม่รู้ไปโดนทางทักกูมาตั้งแต่ไกลยังไม่ตื่นมันเป็นบ้าอยู่มันชอบทำให้เราแบบ แล้วมันก็ไปนอนต่อ วิถียูกิ ทักมา morning แล้วก็ไปนอนต่อเพื่อ ไม่เหมือนมันไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ ก็ต้องเข้าใจ วิธีล็อกก็จะมีวิธีล็อกก็จะมีตื่นแล้วกูเข้าไปดูในแชทออนไลน์วิธีไอ้ล็อกอะนะแล้วมาพอก็ขึ้นออนไลน์สักประมาณ1 นาที ตื่นตื่นพ่อมึงตื่นนานแล้ว <laughs> พอเนยขึ้นออนไลน์ปุ๊บมันถึงจะทักเว้ย มันไม่ทักก่อนมีมารยาท ตื่นมาแล้วเหงาแล้วก็ไปนอนเหงาก็ไปนอน โอ้ย ชุดกัดจักรแล้ อะไร ยูกิไม่เหงาหรอกยูกิมีตุ๊กตาให้เล่นตอนเช้าเอากันดั้มขึ้นมา ยูกิมีตุ๊กตาให้เล่นโค้กอย่าลืมสิ ในไปย้อมผมเป็นแบบฮาร์ลีควีน เนาะแบบมาเป็นฮาร์รี่ ตุ๊กตายังตุ๊กตาเป็นยัง
Tidal wave is
ตาไปไหนล็อกก่อนนะมันปวดหัวทุกวันเลยมันเป็นไรวะไม่เห็นนะปวดหัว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  สวัสดีตะวันด้วยนะสวัสดีค่ะ เห็นวันไหนมาก็ปวดหัว เดี๋ยวมาโอเคได้แบบว่าตื่นมาปวดหัว อืมอืมอืมสวัสดีจ้ะ ขอเพลงไอ้นานๆอะไรนานๆนานๆนะในฟังแล้ว กูก็ร้องได้แต่นานๆนะเนี่ยแหละ มีแต่นานๆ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 อันเนี้ยเพลงอ่ะเนยไม่ชอบเพลงแบบนั้น <laughs> มันมีแบบซ้ำๆอ่ะแบบนานๆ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 อย่างเงี้ย มันแปลกๆมันน่ารักแต่มันแบบเนยชอบเพลงหวานเย็น เพราะ คืนนี้เนยจะไปอาบน้ำโห บ้านอาบน้ำเวลาอาบน้ำไม่แก้ผ้าเหรอ สกปรก เอาสบู่ถูเสื้ออย่างเงี้ยคิดว่าซักผ้ามากปะ คิดว่าซักผ้ามากปะ นี่ชุดอยู่บ้านชุดซักผ้าของเนย อืมยูนี่ก็ถามอะไรแปลกๆแบบอีโคอีกละ เพลงก่อนฤดูที่มันแรปว่าเพียงเธอ อะไรนะ อืม ไม่แรปได้เลย อะไรนะแต่งแบบเบาๆเอาอันนี้แต่งใสๆไปโรงเรียน แบบทาปากแดงๆไปอะไรเงี้ยแต่ง ลุกใสๆไปโรงเรียนแต่งหน้ายังไงให้คนไม่รู้ ไม่ได้ชุดอยู่บ้านค่ะชุดจัดรายการ ทำไมแขนมันหดอ่ะ ข้างนี้แขนมันหดอ่ะ <laughs> หรือเปล่า When I hold you down เออ มีเพลงอะไรอีก ในแข่งใหญ่พูดแบบนี้ศกที่แล้วนอน ขอบคุณยูโดนเทสำหรับ2มาม่าด้วยนะคะคุณอีก1เป็น3ขอบคุณด้วยนะคะคุณค่ะ เจ็บคอจังเมื่อไหร่จะหายสักที มันจะเสียบแหบไหม เอ้ยขอบคุณหนึ่งดอกไม้ทองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีดีเจหนูนิ้งด้วยนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะ สวัสดีแดนซิงด้วยนะโอ้มึงอย่าพูดมึงอย่าพูด สวัสดีค่ะ เรียนไปเข้าสมองยัง ตัวหดเหรอครับ อันนั้นหดค่ะ งานที่ <laughs> เท คิดเอาเก็บมาคิดเอาเก็บมาทำทุกเรื่องก็เป็นบ้ากันพอดีบอกกูอย่างเงี้ย มีอะไรมันหนักก็ต้องปล่อยวางจะถือไว้ทำไม มอผอ มีผัว เออสมมติได้มอผอแล้วก็มอผอ มอสอเนี่ยกลับไปให้แม่อะแม่ครูบอกว่ามีผัวกับมึงสวย มึงสวยมีผัวอย่างเงี้ยครูให้หนู ขอบคุณสิมาม่าจากยูโดนเทด้วยนะคุณค่ะ สวัสดีอาร์มด้วยนะ แม่กูนี่จับลงฆาตกรรมแบบตายคาบ้านอะไรเงี้ย Fire at night searching down all night Lucky for you that's what I like เออโคกอนาล็อกนี่สวยจริงมึง ลองเอาขอบคุณหนึ่งเซ็กซี่โหอย่าให้หนูทำเป็นเซ็กซี่ตอนเช้า อืมชื่ออะไรอะคะ ลองไหมชื่ออะไรคะ อืม สวัสดีต้าด้วยนะใช่มึงลองเอารูปมาให้กูแต่ง อืม ในบนใช่ไม่เอาเนี่ยได้ทำเนี่ยยูกิจ๋า เนี่ยเห็นไหมเสียงเนยตอนเช้า กูมี ปารีสลอนดอนโตเกียว wedding บูดาเพสต์อะไรอะแล้วกูก็ยังมีอีกเยอะเลยนะกูมีอนาล็อกทุกอันเลย อืม เพราะว่า10แอป30 บาท บ้ามันมีมึงไปซื้อทำไมใน Play Store มึงบ้าหรือมึงบ้าฮะมึงไปหาใน IG แล้วมึงก็ โว้ อันนี้มีครบแถมด้วย มีอนาล็อกทุกอันแล้วก็มีเกมแถมมาให้ด้วย10 อัน30 16แอปเพิ่งจะเท่าไหร่เอง40หรือ45เนี่ย ขอบคุณอีกสองเซ็กซี่และขอบคุณอีกหนึ่งมาม่าด้วยนะคะ มึงบ้าใครเขาซื้อกันในนั้นอ่ะ เนี่ยร้านชื่อร้านอะไรเนี่ย Hello อะไรอะโคเรียผิด ไปสั่งได้ ใน wallet มีเหลืออยู่หมดละตอนนี้ ก็เหลือเท่านั้นแหละไปหาดูเล่นๆ ไปเจอเลย แบบตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อโอ้งานดีมากแต่งรูปสวยจ้า รูปโปรอันที่หน้าลอยๆอ่ะใครมึงอะนะ ลอนดอนไม่สวยปารีสฟุ้งฟิ้งกว่า ดีเจอายุ10 ขวบค่ะเพิ่งเป็นดีเจใหม่เพิ่งจัดรายการ2 วันแรกเอ้ยวันแรก2 วันแรกค่ะเมื่อวานไม่ได้จัดวันแรกค่ะ ฝากกดติดตามน้องเนยด้วยนะคะ น้องเนยอายุ10 ขวบเองเห็นหน้าเด็กหยอกถ้าไม่มีหยอกจะดีกว่านี้นะคะพี่ ถ้าไม่มีหยอกนี่หนูจะรักเลยอ่ะ เนี่ยดู เนี่ย สวย ปะเห็นไหม อันเนี้ยแต่งจากอย่างเงี้ย ถ้าเกิดรูปที่ยังไม่ได้แต่งก็ Double Down and หาก่อน เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้แต่ง หา บางทีรูปก็จะเยอะไปไหม เนี่ย เนี่ย อันนี้มันจะมีความฟุ้งฟิ้ง รูปสวยแล้วตัวจริงสวยไหม อะไรนะรูปสวยแล้วตัวจริงสวยไหมก็ดูเองค่ะ อะไรนะเอ้ยลอนดอนเกี่ยวกับอะไรไม่รู้อะ มันมีเกี่ยวไม่เกี่ยวด้วยหรอกูไม่รู้อะกูว่ามันเป็นโทนเว้ยแต่กูดูว่าโทนปารีสมันดูฟุ้งฟิ้งอะแล้วมันเหมาะกับกูเว้ยถ้ากูไปแต่งแบบ art อื่นไม่ได้